ฝันเห็นไม้ฉาก เปิดไพ่ทำนายฝัน Pick a Card นะครับ เราจะมีไพ่ทั้งหมดสี่ใบนะครับ ให้ท่านเลือกนะครับ โดยท่านสามารถที่จะทำสลากนะครับ เลขที่หนึ่งถึงเลขที่สี่นะครับ เมื่อท่านมีความฝันมาท่านก็ลองเลือกดูนะครับว่าเลขที่จะเกี่ยวข้องกับท่านนะครับ จะเป็นเลขหนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ ดูในเรื่องความหมายเมื่อฝันนะครับ เราก็สามารถที่จะ ทำนายความฝันดูว่าจะมีเหตุการณ์อะไรต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็เรามีโอกาสที่จะได้พบได้เจอสิ่งต่างๆอย่างไร สำหรับสมาชิกใหม่นะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ เพื่อรับคำทำนายที่แม่นยำต่อไป ใบที่หนึ่งนะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับ ในช่วงนี้นะครับ ชีวิตท่านอาจจะเต็มไปด้วยความเบื่อหน่ายนะครับ ความน่าอึดอัดใจนะครับ ท่านจะมีความรู้สึกว่าเรื่องราวต่างๆ ไม่เป็นไปอย่างที่ท่านคิดนะครับ บางท่านก็จะมีอารมณ์หงุดหงิด แล้วก็ขี้บ่นมากกว่าปกตินะครับ ดังนั้นก็ช่วงนี้นะครับอาจจะพบว่าคนอื่นๆนะครับ พยายามมายุ่งเกี่ยวกับชีวิตของท่านมากจนเกินไปนะครับ ซึ่งท่านเองก็พยายามรักษาความเป็นส่วนตัวของท่านเอาไว้นะครับ แต่คนอื่นก็อาจจะคิดว่าท่านไม่ยอมเปิดใจ ไม่ยอมรับฟังสิ่งดีๆจากเขานะครับ เรื่องการงานนะครับ ท่านอาจจะมีความรู้สึกเบื่องานนะครับที่ทำอยู่ แล้วก็อยากจะเปลี่ยนงานนะครับ หรือว่าอาจจะมีข้อจำกัดในเรื่องงานมากจนเกินไป มันเกี่ยวกับเรื่องของรายละเอียดของงานนะครับที่เยอะนะครับ จนท่านอาจจะท่านอาจจะรู้สึกเหนื่อยหน่ายนะครับ หรือว่า ทำให้ท่านรู้สึกว่าฝืนใจที่จะทำต่อนะครับ การเงินช่วงนี้นะครับ สิ่งที่นั้นก็จำเป็นต้องประหยัดบ้างนะครับ เพราะว่ามีพอมาให้ใช้จ่ายแต่ว่าไม่เยอะมากนักนะครับ ในเรื่องของความรักนะครับ หากท่านที่เป็นโสดนะครับ เลือกได้ไพ่แบบนี้ก็ถือว่าอาจจะยังไม่เจอคนที่ถูกใจนะครับ เพราะว่าท่านเองค่อนข้างเลือกนะครับ ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วก็อาจจะมีอารมณ์เบื่อๆหน่ายๆกันบ้าง สำหรับท่านที่เลือกใบที่สองนะครับ ในช่วงนี้ท่านอาจจะรู้สึกว่างานหนักเป็นพิเศษนะครับ มีความเครียดในเรื่องของการงานเป็นอย่างมาก ท่านเองจะรู้สึกว่างานช่วงนี้จะล้นมือทำแทบไม่ทันนะครับ อยากจะหาคนมาช่วยแบ่งเบาภาระทางด้านการงานของท่านนะครับ หากท่านมีความคิดที่จะขอความช่วยเหลือคนรอบข้างในช่วงนี้ก็ค่อนข้างจะเป็นไปได้ยากนะครับ เพราะว่าคนอื่นก็กำลังมีปัญหาเหมือนกัน มีภาระที่ต้องรับผิดชอบค่อนข้างสูงจึงทำให้เขาก็ไม่สามารถช่วยเหลือท่านได้นะครับ ท่านก็จะ ไม่ค่อยมีเวลาจะพักจะผ่อนเท่าไหร่นักนะครับ จะรู้สึกว่าจะต้องการการจัดการเรื่องงานอยู่ตลอดเวลา ใบที่สามนะครับระยะนี้นะครับท่านจะมีความคิดที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะครับหรืออาจจะฝึกฝนพัฒนาทักษะที่ท่านมีอยู่แล้วให้เชี่ยวชาญมากยิ่งขึ้นนะครับเป็นระยะเวลาที่ทุ่มเทกับสิ่งที่ท่านสนใจสิ่งที่ท่านต้องการที่จะศึกษาในบางครั้งนะครับท่านอาจจะเริ่มมีความสนใจในด้านการลงทุนนะครับหรือการ เล่นหุ้นต่างๆนะครับหรือมีความมุ่งมั่นที่จะสร้างฐานะให้ของตัวเองให้มั่นคงมากกว่าเดิมนะครับ การงานนะครับก็จะมีรายละเอียดนะครับที่ท่านต้องใช้เวลาทำความเข้าใจนะครับอาจจะมีสิ่งใหม่ๆที่ท่านไม่เคยเรียนรู้มาก่อนนะครับท่านก็จะได้เรียนรู้นะครับในสิ่งที่ท่านไม่เคยพบไม่เคยเห็นนะครับ ความรักนะครับหากแอบชอบใครอยู่นะครับก็มีความ มุ่งมั่นที่จะจีบ ให้สำเร็จนะครับตอนนี้ก็ลุยได้เต็มที่นะครับเพราะว่ามีโอกาสที่จะสำเร็จสูง ไพ่ ใบที่สี่นะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับในระยะนี้ชีวิตท่านนะครับค่อนข้างจะราบเรียบนะครับไม่มีปัญหาหรืออุปสรรคทำให้เครียดมากนักนะครับโดยรวมแล้วก็ยังถือว่าความเป็นอยู่นะครับก็สุขสบายนะครับอาจได้มีเวลาคบเพื่อนคบฝูงครับหรือว่าการใช้สอยต่างๆไปกับการบันเทิงหาความสุขนะครับ พอ ในเรื่องของการงานนะครับพอทำไปได้เรื่อยๆก็ ยังไม่เห็นความก้าวหน้าเท่าที่ควรนะครับ ยังถือว่าท่านเองก็อาจจะพอใจกับผลงานที่เป็นอยู่นะครับเลยไม่ได้พยายามหรือขวนขวายอะไรต่างๆมากนักนะครับการเงินค่อนข้างดีนะครับการเงิน ก็ให้จับจ่ายใช้สอยได้ สบายๆนะครับแต่ ระวังนะครับความฟุ่มเฟือยนะครับ
หมายเลขนำโชคของท่านได้แก่ หมายเลขเก้า หมายเลขสิบ หมายเลขแปด หมายเลขเก้า ทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ หมายเลขแปด หมายเลขเก้า หมายเลขเก้า หมายเลขสิบ